ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วง Good Morning Special ค่ะ วันนี้นะคะ รายการของเรานะคะ ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญพิเศษค่ะ เป็นสาวน้อยหน้าหวานนะคะ ที่เธอเนี่ยโด่งดังในโลกของโซเชียลมากๆเลยค่ะ เธอเป็นทั้งนักกีฬานะคะ นักกีฬาเทควันโด แล้วก็รับหน้าที่เป็นผู้ตัดสินนะคะ ในมหกรรมกีฬาต่างๆนะคะ ในประเทศมากมายค่ะ นอกจากนี้ค่ะความสามารถของเธอนะคะ ยังเป็นนักแสดงอีกด้วยค่ะ เราก็อยู่กับน้องหญิงนพรัตน์สุขประเสริฐค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และเราก็ยังมีพิธีกรรับเชิญอีกหนึ่งท่านนะคะ นั่นก็คือคุณเศรษฐวัฒน์หลายเพิ่มพูนค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอ่าเรามาอยู่กับน้องหญิงใช่ไหมที่เรียกว่าตอนนี้นะในโซเชียลเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักเธอแล้วนะคะเรียกว่าเป็นเน็ตไอดอลเลย
ใช่ ใช่กระแสนี่แรงมาก แรงมากเลยคนนี้
ค่ะ
ไปที่ไหนนี่มีแต่คนรู้จักต้องว่าอย่างนี้เลย ต้องบอกเลยว่าเริ่มก่อนเลยว่าเป็นมายังไงเกี่ยวกับการที่ว่าเราเป็นนักเทควันโด
ค่ะ คือตอนแรกเริ่มเล่นเทควันโดตอนอายุประมาณเจ็ดขวบค่ะ ก็คือ เล่นตามพี่สาว พี่สาว พี่สาวติดทีมชาติเหมือนกัน พี่สาวเล่นกีฬามา
อืม
อืม
ก่อน
ค่ะ
ครับ
และทีนี้เหมือนกับว่าคุณพ่อก็เลยอยากหากิจกรรมให้ทั้งหญิงเองแล้วก็น้องชายคนเล็กเหมือนกันที่ที่เป็นนักเทควันโดเหมือนกันสามพี่น้องเลยทีมชาติทั้งบ้าน
ครับ
ก็คือว่าหากิจกรรมให้ลูกๆได้มีอะไรทำกันอย่างเงี้ยค่ะ
หากิจกรรมให้ลูกๆทำ
ใช่ก็เลย
ค่ะ
ใช่ด้วยการเล่นกีฬา
เดี๋ยวนะ คุณอายไม่ใช่คือหากิจกรรมตั้งแต่เจ็ดขวบเลือกเล่นเทควันโดเลย
ใช่ค่ะมันอ่ะมันสืบเนื่องมาจากพี่สาวชอบ
อ่า
และพี่สาวแบบ
อืม
พี่สาวเล่นในคือเขามีเหมือนกับว่าพรสวรรค์
อ่า
แต่พวกหนูอ่ะคือพรแสวง
ค่ะ
อะไรอย่างนี้
อ๋อเราชอบไหมล่ะ
เอ่อตัวเราชอบไหม
จริงๆไม่ชอบค่ะ
อืม
จริงๆตอนนั้นนะคะตอนนั้นคือไม่ชอบรู้สึกว่าอึดอัดคือหนูชอบแบบว่าดนตรีรำเต้นอะไรพวกนี้แต่ว่า
อืม
คือไม่ชอบเลยรู้สึกว่าทำไมต้องมาบังคับให้เราเล่นกีฬานี้มันทั้งเจ็บทั้ง จะโดดยางกับเพื่อนก็ไม่ได้โดดจะเล่นหมากเก็บกับเพื่อนก็ไม่ได้เล่นคือเลิกเรียนปุ๊บอ่ารถมารอรับกินข้าวในรถกินข้าวเสร็จไปซ้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้
อืมค่ะ
อ๋อ
พอเราโตมาอยู่ในวุฒิภาวะระดับหนึ่งเราถึงรู้ว่าอ๋อมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆ
อืมแล้วก่อนหน้านั้นมีการต่อต้านคุณพ่อไหมไม่เอาไม่อยากเรียนไม่อยากเล่นแล้ว
อืม
เคยเคยมีครั้งหนึ่งค่ะแล้วเหมือนตอนนั้นคุณพ่อก็เหมือนจะโมโหมากแล้วก็เหมือนแบบเราก็เลยรู้สึกเรารู้สึกแย่ไปเลยว่าทำให้คุณพ่อรู้สึกเสียใจอะค่ะว่าทำไมเอ้ยสร้างมาให้ลูกขนาดนี้แต่ลูกก็แบบทำไมถึงไม่ชอบแต่พอมาถึงจุดนี้ทุกวันนี้ที่มีทั้งผลงานด้านการแสดงทั้งเป็นกรรมการสมาคมหรือมีชื่อเสียงโด่งดังที่ใครๆก็รู้จักก็เพราะเทควันโดค่ะ
ค่ะ
คือเริ่มมาจากเทควันโด
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วเป็นไงบรรยากาศในตอนที่เราหัดตั้งแต่ตอนแรกๆตอนนั้น
คำแรกเลยคุณพ่อกับคุณแม่บอกว่า ลองลงไปสิ
อืม
ลงไปเล่นๆเฉยๆก็ได้ใส่ชุดลงไปเลยแล้วก็คิดในใจโอ้ยไม่ได้เล่นหรอก ยังไงก็ต้องสืบเนื่องมาถึงทุกวันนี้ค่ะก็คือลงไปครั้งแรกที่ตอนแรกอยู่ยิมเก่าอยู่ตอนนั้นอยู่ชื่อยิมว่าโดโดยิมก็เหมือนโดนคู่ต่อสู้ค่ะเตะจนขาแดงร้องไห้งอแงกลับบ้าน
ค่ะ โอ้โห
และทีนี้เราก็หายไปเลยจนมีโค้ชที่ฝึกสอนหญิงจนถึงตอนโตค่ะคืออาจารย์ทวีสินคำนวณ ค่ะอยู่ยิมทวีสินก็คือฝึกสอนให้จนเราแบบเป็นนักกีฬาอาชีพอะค่ะ
ค่ะ
อืมคือเทควันโดนี่ต้องมีขาที่ทรงพลัง
ใช่ ใช่ค่ะรากฐานต้องมั่นคง
ถ้า คุณอายนี่น่าจะเหมาะสม <laughs> คุณอายนี่น่าจะได้อยู่
ถ้าจะกัดกันเองนะคะพิธีกรเนี่ย
<laughs> เอาบ้างไหมลองชอบไหม
ไม่
สนุกนะ
จริงเหรอ
จริง
แล้วคือสรีระเราก็ต้องเปลี่ยนถูกไหมเพราะว่าเรา
อ่า
ใช่
ต้องแข็งแรง
ใช่ค่ะก็คือหญิงเป็นคนที่สรีระของหญิงคือตัวสั้นขายาวอยู่แล้วมันก็คือจะได้เปรียบคู่ต่อสู้
อ
อ๋
ใช่
ืม
อ
แต่ว่า ความยืดหยุ่นของร่างกายอะเป็นอย่างเงี้ยแต่เป็นคนหลังแข็งเป็นคนเส้นก็ไม่ค่อยดีแต่ทีนี้เราเริ่มมาฉีกขาได้แบบกว้างๆเลยเงี้ยก็คือตอนที่ติดทีมชาติ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นก็คืออยู่ในยุคกับโค้ชเชละค่ะก็คือมันเหมือนกับเป็นสปิริตอะค่ะมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวของใครของมันว่าการยืดขาเยอะๆได้อะมันเหมือนการข่มคู่ต่อสู้
อ
อืมนี่คือ
ื
ใช่
ม
เป็นการโชว์ก่อนเลย
ใช่โชว์พาวก่อนเลย
ค่ะ
มาถึง
ว่าเออ
มาถึงยังไม่ต้องยังไม่ต้องยังไม่ต้องอะไรเลยยืด
ยืดขาให้ดูก่อน
ใช่
ขาโชว์ก่อนเหมือน
ยืดขาโชว์ก่อนเลย
ค่ะ
นักฟุตบอลเนี่ยเดาะโชว์โชว์ลีลาอะไรก่อนเลยเป็นการข่มไป
อ่าค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก่อน แล้วพอเราเริ่มเล่นแล้วเริ่มที่จะ มีการแข่งขันเป็นไงเริ่มที่แข่งขันที่อะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ ครั้งแรกเลยที่โรงเรียนบดินทร์เดชาสองค่ะตอนนั้นอยู่สายเขียว
อืม อืม
จำได้ว่าได้เหรียญทอง
อืม ค่ะ
เตะจน head guard หลุด head guard คู่ต่อสู้อ่ะเขาหลุด
อืมหืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เก่งนี่หว่า
อ๋
อ๋อ
เออ
อ
ตอนนั้นเลยเด็กๆความ
เออเก่ง
ค่ะ
คิดเด็กๆเฮ้ยเฮ้
ค่ะ
<laughs>
ยเราก็ไม่ธรรมดานี่หว่าเตะเขา
อ่
อ่า
head guard หลุดจนแบบเออ
า
มันก็สนุกดีมันก็เลยเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นที่เริ่มเริ่มแข่งขันมาเรื่อยๆค่ะมันสนุกดีเวลาที่
ค่ะ อืม
เราได้เหรียญรางวัลมาคือคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีของรางวัลยั่วเราเอ้ยเตะหัวพ่อให้พันหนึ่งอะไรเงี้ย
อ๋อ
โอ้โห
โอ้โห
อะไรประมาณนี้
มีอย่างนี้ด้วย
แนวแนวนี้ก็เหมือนกับว่าแบบ
ถ้าเตะหัวได้สักสิบครั้งนี่
แบบ เออ
คือ
คุณพ่อต้องแบบนะ
ก็แบบ
คือเหมือนเหมือนกับเหมือนกับแต้มขึ้นเลยใช่ไหม
ใช่ก็เลยแบบเราฮึด
เตะอะไรยากตั้งเตะอะไรยากสุด
ใช่แล้วเวลาเราแข่งได้เหรียญมาเพื่อนเฮ้ยจริงเหรอได้เหรียญทองมาได้เหรียญเงินมามันดูพาวมันดูแบบเฮ้ยเออมันดูแบบ
อ่าฮะค่ะ
อ๋อ
พาวตัวเองมันก็เลยมีกำลังใจในการเล่นกีฬา
ค่ะเราได้ยินมาว่าคือเคยอยู่กับโค้ชเชโค้ชเช
อืม
ค่ะ
เนี่ยเฮี้ยบมากเป็นยังไงคะตอนฝึกซ้อมกับโค้ชเช
โค้ชเชจริงๆเขาเป็นคนใจดีนะคะเป็นคนใจดีแต่เวลาฝึกซ้อมก็คือฝึกซ้อม
อืม ค่ะ
เขา คือประมาณว่าจะต้องเป็นคนที่ว่องไวจะต้องไม่อืดอะค่ะเหมือนเวลาเขาเรียกเข้าแถวเรียกรวมเรียกวอร์มอะไรทุกคนจะต้องแบบ
ตื่นตัวอ๋อ
แป๊บเดียวใช่ต้องตื่นตัวตลอดเวลาก็เคยเคยแบบว่าฝึกซ้อมกับแกจนแกก็แกก็จะสอนตลอดว่าเฮ้ยจะซ้อมไหมแบบสำเนียงเกาหลีของเขาจะเป็นแบบอย่างนั้นแต่โค้ชเชเป็นคนน่ารักค่ะใจดี
ค่ะ อืม
คือเมื่อสักครู่นี้ได้บอกพี่ว่าเราอยากจะทำไมเราถึงไม่ได้ไปกระโดดยางบ้างไม่ได้อะไรบ้างเคยคิดใช่ไหมตอนเด็กๆทีนี้พอเราเล่นเทควันโดมาเรื่อยๆเนี่ยเราได้มีความคิดที่จะเปลี่ยนกีฬาบ้างไหม
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะหนูรู้สึกว่าเทควันโดคือเท่อะ
อืม อืม
เป็นผู้หญิงมีของเป็นผู้หญิงที่
อืม อืม
ผู้หญิงทั่วไปถ้าไม่ฝึกซ้อมก็เตะไม่ได้
อืม
เรานี่บางทีเราไม่ได้ตั้งใจเพื่อนผู้ชายมาแกล้งขาเราไปก่อนเลย ใช่
อืม
อ๋อ
แต่แต่คือไม่เคยมีเรื่องกับใครนะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีเรื่องกับใคร
คือเหมือนเหมือนสปริงใช่ไหม
เรา ใช่แต่แต่ก็เคยแบบมี
ค่ะ
moment แบบเพื่อนมาแกล้งข้างหลังไง
อืม
เราด้วยความที่ขาเราไว
รีเฟก
ปุ๊บปากแตก
<laughs> โอ้
โอ้โ
เคยเคย
มีใช่ไหม
ห
เคยมีครั้งหนึ่งแล้วก็แบบไหว้เพื่อนเฮ้ยขอโทษขอโทษอะไร
มีเหตุการณ์อย่างนั้น
แล้วแบบ
เงี้ย
เพื่อนคน
นี้ผู้ชายที่ไหนจะกล้าเข้าใกล้เนี่ยน้องหญิง
อ่า
อันนี้ก็ต้องลองดู
ใช่ที่ผ่านมาก็คงไม่มีคนกล้าเข้าใกล้อ่ะเพราะเจอรีเฟกอย่างนี้ก็
<laughs> ค่ะ
ถ้าเป็นพี่โดนแบบนี้ก็คงรู้สึกว่าไม่เอาอีกแล้วอ่ะ
คือ คือถ้าแกล้งอ่ะถ้าแกล้งคือแกล้งต่อหน้าอย่างเงี้ยเออโอเคแต่อย่าแบบมาทีเผลอบางทีเราตกใจไงใช่
อ่า
อืมมันเป็น
ค่ะ
อืม
ความเคยชินของเราใช่ไหม
แบบปุ๊บปุ๊บอะไรเงี้ย
ใช่
ใช่แล้ว
แล้วเป็นไงคะพออยู่กับโค้ชเชแล้วหลังจากนั้นเราได้มีการพัฒนาตัวเองขึ้นมายังไง
คือตอนที่ฝึกซ้อมทีมชาติคือหญิงจะมีปัญหาเรื่องคือหญิงจะเป็นคนเหนื่อยง่ายอะค่ะเหมือนแบบ
ค่ะ
เหมือนระบบการหายใจไม่ไม่ค่อยแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็เรื่องของหัวเข่า
ค่ะ อ
จะชอบเจ็บืเข่านู่นนี่นั่นแล้ว
ม
อีกอย่างหนึ่งคือมันก็มีใจลึกๆที่ยังคิดอยู่ว่าเราไม่ได้ชอบกีฬานี้นะตอนนั้นนะคะที่คิดแต่พอเราโตมาถึงตรงเนี้ยเราก็คิดว่าทำไมตอนนั้นเราไม่แบบฮึดให้สุด แต่ด้วยตอนนั้นคือเราท้อด้วยทั้งร่างกายทั้งจิตใจเรามันก็กึ่งๆอะค่ะก็เลย
อืมค่ะ
เหมือนกับว่าผันตัวออกมาดีกว่ามาเรียนดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
จนก็ใช้เทควันโดเหมือนกันเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะ
ค่ะ
อืม
วารสาร
ค่ะ
ก็คือใช้โควต้ากีฬาคือสอบห้าสิบแล้วก็ใช้เทควันโดอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
สอบเข้ามาเหมือนกันแล้วก็เลยเหมือนผันชีวิต เริ่มมาทางวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วคือก่อนหน้านั้นก่อนที่จะเลิกเล่นมีการปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ไหมคะคุณพ่อว่ายังไงเพราะว่าก่อนที่เราจะเข้ามาเล่นเนี่ยคุณพ่อผลักดันสุดตัวเลย
อืม ใช่
ก็ ไม่ได้ไม่ได้พูดกันเป็นกิจจลักษณะนะคะว่าเอ้ยพ่ออยากเลิกเล่นอะไรเงี้ยแต่พอเหมือนคุณพ่อเขาก็เหมือนส่งเราถึงฝั่งแล้วอะเขาแค่แบบโอเคถ้าลูกไม่ไหวเข้ามหาลัยดีๆได้พ่อก็โอเคก็คือเหมือนกับพอเริ่มเข้ามหาลัยเรียนมันก็ต้องหนักขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อืมใช่
กิจกรรมเยอะขึ้นอย่างน้อยก็เคยไปแข่งแบบกีฬามหาลัยนู่นนี่นั่นก็ยังแบบอยู่ในวงการและทีนี้ช่วงนั้นเป็นช่วงรอยต่อระหว่างมีโอกาสได้แบบทำงานหลายๆงาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยก็เลยเหมือนกับว่าผันตัวเองว่าเอ้ยลองลองมาทางวงการบันเทิงไหมเพราะว่า
อืม
ค่ะ
ชอบส่วนตัวคือชอบแล้วก็เหมือนกับว่าหางานแคสงานอะไรเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือก็ไม่ได้ไม่ได้แบบบอกคุณพ่อเป็นกิจลักษณะ
ใช่แต่คุณพ่อก็เหมือนกับว่าที่บ้านก็จะคือจะไม่ได้บังคับอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่คือเหมือนอยากจะผลักดันให้ลูกมีอนาคตที่ดีมากกว่า
อืม อืมคือเราชอบอะไรเขาก็ชอบอย่างนั้นแหละพูด
อืม
ใช่ค่ะ
ง่ายๆแล้วในตอนที่เราเล่นเทควันโดในตอนนั้นนี่ประสบความสำเร็จอะไรบ้าง
ก็
เอาในประเทศก่อน
หลาย แบบเยอะมากเดี๋ยวคือแบบมันมีหลายแมตช์แต่ว่า
อ่ะปล่อย
แมตช์ใหญ่ๆ
อ่า
มันมีแมตช์ใหญ่ๆที่เหมือนกับว่าช่วงนั้นเป็นช่วงก่อนเข้ามหาลัย
อ่ะ
อืม
แล้วใจตอนนั้นหญิงคิดแค่ว่าต้องฮึดสู้ให้ยังไงก็ได้คือคือเรากลัวไม่มีมหาลัยอยู่ไงเ
อืม
อ๋
พราะเราก็
อ๋
อ
เพราะเราก็เรียนไม่ได้เก่ง
อ
ค่ะ
จริงๆตอนนั้นก็ไม่รู้จักว่าจริงๆตอนนั้นไม่รู้เลยนะคะว่า admission คืออะไรคืออะไร
อ่า
ค่ะ
คือเราไม่รู้เลยเพราะเราเล่นแต่กีฬามาเราอยู่แต่สายนี้มาแล้ว
อ่า
ทำยังไงก็ได้ให้เราได้มีตัวเลือกกีฬาเยอะๆแล้วก็เลยเหมือนฟิตซ้อมเองตอนนั้นเหมือนออกมาจากทีมชาติด้วย
อืม
ค่ะ
ออกมาแล้วก็เหมือนแรงก็เยอะแบบแล้วเราไปแข่งเขตการศึกษา
อืม
อ่าเยาวชนแห่งชาติแล้วก็กีฬาแห่งชาติอย่างเงี้ยที่มีชลบุรีเกมอุตรดิตถ์เกมแล้วก็อุบลราชธานีเกม ก็คือกวาดเหรียญทองมาหมดเลยคือแมตช์สุดท้ายก่อนที่เราจะเลิกเล่นนะคะ
โอ้โหค่ะ เรียกว่าทิ้งทวนอะนะ
ใช่
ใช่ก็ถือว่าเราทำเต็มที่แล้วได้แค่นี้เราก็โอเคอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทั้งกีฬาแห่งชาติทั้งกีฬาเยาวชนต้องบอกว่า
ใช่ค่ะ
ประสบความสำเร็จ
ใช่ค่ะเราก็รู้สึกว่าคืออย่างแมตช์เขตการศึกษาก็เจอรอบชิงเจอกับกรุงเทพเจอกับน้องการ์ตูนก็คือเราก็จะได้ feedback เฮ้ย
อืม
อึดนะคนเนี้ยเตะหนักนะ
<laughs>
ค่ะ
เราก็แบบแค่คิดในใจว่า ก็เราคือตอนนั้นคือหญิงเป็นคนที่ถ้าแข่งกีฬาถ้าหญิงฟิตอ่ะหญิงไม่เคยกลัวใครเลย
อ
แต่ถ้าช่วง
อ่า
ืม
ไหนที่หญิงไม่มีเวลาซ้อมหรือหญิงแบบเหนื่อยๆเหมือนไม่มีอารมณ์ซ้อมหญิงก็จะแบบกึ่งๆอะค่ะว่าจะชนะไม่ชนะแต่ถ้าแมตช์ไหนที่หญิงฟิตอะหญิงฮึดสู้ใช่ก็เลยมั่นใจว่าชนะแล้วแมตช์นั้นก็ชนะมาแต่ว่าเหมือนเอ็นข้อมือจะฉีกนิดหน่อยอะค่ะก็ใส่เฝือก
ค่ะ
ใช่ คือนี่ก็คือเป็นเหตุผลหนึ่งที่การกีฬาของเรายังไม่เทียบเท่ากับสากลเพราะว่านักกีฬาเก่งตอนอายุน้อยๆ
ค่ะ
พอมาถึงช่วงอายุหนึ่งแล้วจำเป็นจะต้องมีหาทางเลือกเพื่อต้องการไปเรียนเพราะว่ากีฬาเราบางทียังไม่ไม่ไปสู่มืออาชีพหลายๆชนิดกีฬานี่ก็เป็นอีกหนึ่ง
ค่ะ อ่า
ใช่
ตัวอย่างที่ พยายามจะผลักดันตัวเองให้ไปถึงอีกจุดหนึ่ง
ใช่เพราะว่าเขาอย่างหลายๆมหาลัยเขาจะเอาผลงานสามปีย้อนหลัง
ค่ะ
อืม
ซึ่งสามปีย้อนหลังถามว่ามีผลงานเยอะไหมเยอะแต่อยากได้อะไรที่โดดเด่นที่กรรมการเห็นแล้วเอ้ยต้องเอาคนเนี้ย
อืม
แล้วตอนนั้นก็ติดทั้งเกษตรทั้งธรรมศาสตร์อะไรก็ติดค่ะแบบจะไปเหมือนจะไปที่ไหนก็มีแต่คนอยากอยากอยากรับอยากเอาเราไปเป็นนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบ
อืม ค่ะ
อืม
เอ้ยดีว่ะเทควันโดดี
อ่า
<laughs> ใช่
พอเราเข้าอ่าเราเข้ามหาวิทยาลัยแล้วเราประสบความสำเร็จแล้ว
ใช่ ค่ะ
เราก็ยังเรียกว่ายังอยู่ในวงการเทควันโดของมหาวิทยาลัยอยู่ใช่ไหมคะตอนนั้นเป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็คือ ก็คือก็ไปแข่งแข่งให้กีฬามหาลัยแมตช์นั้นแหละแล้วทีนี้แข่งผ่านไปประมาณสามคนได้มั้งชนะไปสามคนแล้วรอบรอบเหมือนรอบตัดเชือกค่ะรอบชิงทองแดงไปเจอกับรุ่นพี่ที่อยู่ยิมเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละมหาลัย
อ่า
ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าแพ้เชิงแพ้ไปแต้มสองแต้มไม่ไหนที่จำได้คือแพ้รุ่นพี่
อืม
คือแต่ตอนนั้นอะใจอะไม่กลัว
อืม ค่ะ
เออใจอะไม่กลัวเพราะว่าเราก็คิดว่าพี่เขาคงไม่ได้ซ้อมหรอกคิดคิดไม่รู้ว่าเขาซ้อมหรือเปล่าแต่เราคิดว่าเขาไม่ได้ซ้อมหรอกเพราะเขาโตแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า
ค่ะ อืม
เราก็แพ้เขามาแพ้ไม่น่าเกลียดเราก็โอเคก็เป็นเกมกีฬามีแพ้มีชนะเป็นเรื่องธรรมดา
อืมก็ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เราก็พูดกับน้องหญิงมาพอสมควรนะถามถึงโปรไฟล์ก่อนหน้านี้ว่าเป็นมายังไง
ค่ะ อ่า
ค่ะ
ช่วงหน้านอกจากน้องหญิงเป็นนักกีฬาแล้วยังเป็นกรรมการด้วย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยคุณผู้ชมครับช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวครับช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันต่อครับ